ปลามันชอบแปะตะลิ่งนะครับ แล้วมันเร็วพอเราจอดรถแล้วมันก็หนีนะ ยิงไม่ทัน เออ ปลาแปะตะลิ่งอย่างนี้ตายแห่หมดครับ ต้องแอบ ไม่แอบไม่ได้ยิง ยิงแม่งเลย ไม่หันข้าง ไม่หันข้างยิงเลย ยิงผ่าหน้า ยิงแสกหน้าไปเลย ลูกดอกติดอีก เฮ้ยเดี๋ยวเลย ต้องแอบยิงครับแอบยิง ไม่แอบไม่ได้นะ ต้องแอบต้องแอบ กล้องขนาดขนาดแค่จะเปิดกล้องยังยังยากเลยครับ มันเปรี้ยวครับ ต้องยิงก่อนแล้วก็เปิดกล้องนะครับ <laughs> มันไม่ทันจริงๆหมายนี้แค่หายใจยังลำบากเลย <laughs> มันเปรี้ยวมากเลยครับปลา แต่ปลาล่องก็ยังพอถ่าย คลิปทันหน่อยนะ <laughs> แต่ถ้าเกิด ไอ้เมื่อเช้าอ่ะมัน มันแอบอยู่ชายตลิ่งแล้วมันเปรียวมากครับขยับตัวมัน โอ้ขนาดหายใจยังลำบากเลย วิ่งไปไหนวะเนี่ย เออ วิ่งจังเลย เอ้าหลุด <laughs> เฮีย อะไรวะ <laughs> หลุดอีกแล้ว โอ้โห วิ่งซะขนาดนั้น หายไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นล่องมา หายเลย โอ้โห ปลาที่นี่มันเร็วมาก ปลาที่นี่มันเร็ว ขนาดล่องมันยังล่องเร็วเลย <laughs> ฮ่าไม่โดน หายท้อง ไปแล้วเหรอ ไปทางไหน ฮะ
อุ้ยตายเลย
<laughs> หายท้องเลย หายท้องหายท้อง อืมนี่ เฮ้ยเลือด นี่ครับลืม
แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ลืมเปิดกล้องไม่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 ดูมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวมันสั้นแต่สีมันเหมือนตัวใหญ่นะ
เออ
แต่ตัวมันสั้น
มันป๊อกป๊อกแม่งเลย
<laughs> ดูลากดิ เฮียดูลากแรงดิ ลากแรงจังเลยเฮียโดนตรงไหนวะ พอโดนกลางตัวโอ้ใช้ได้เลยพี่พอได้อยู่
ได้
แต่มันดูเหมือนตัวสั้นเลยนะเมื่อกี้
เออป๊อกป๊อกแต่มันขาว
เออ เฮ้ยแต่มันหนักกว่าอุ้ยมันตัวไม่เล็กพี่
เอออ้วน
ตัวไอ้เหี้ยดูเหมือนตัวเล็กตัวไม่เล็กว่ะ เฮ้ยอยู่ในน้ำเหมือนตัวเล็กอะ อุ้ย
เออ
ตัวไม่เล็กเลยพี่ นี่ ดู เฮ้ย
อ้วนตึกเลย
เออหนักผมว่าทำไมมันหนักหนัก เฮ้ย
อ้วนเลย
เออ พอปลาเริ่มล่องลมก็เริ่มมาแม่ อยู่ตั้งนานนะลมไม่มา พอปลาเริ่มจะล่องลมมาซะนี่ ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ยิงแม่งดูก่อนน้าว ว่าพอแดดมาพอแดดมาหายเลย โอ้พอแดดมาหายไปเลยเมื่อกี้แดดร่มๆอยู่ขึ้นมาเห็น โอ้โห พอปลาเริ่มจะล่องทั้งแดดทั้งลมมั่วไปหมด นี่ครับปลาเล็กบานเลยครับปลาเล็กลอยเพียบเลย ไม่รู้จะมีตัวใหญ่ แอบแอบมาข้างล่างหรือเปล่านะครับ <laughs> ตัวดียิงไม่โดน <laughs> มันก็มีครับมีตัวตัวดีๆมันแอบแอบมากับตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมยิงไม่โดน <laughs> ว้าตัวเล็ก มาโดนหนุ่มตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง นี่จะจะยิงตัวหลังเนี่ยไปโดนตัวหน้า โอ้โห ก็ยังดี ร้อยสองร้อยสองก็ยังดี นี่เห็นตัวหลังจะยิงตัวหลังไปโดนตัวหน้าก่อน ปลายังมีร่องเลยนะครับแต่ว่าแดดเริ่มร้อนแล้วครับ ผมว่าวันนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับวันนี้ก็น่าจะพอกินไปสักมื้อสองมื้อสามมื้อแล้วมั้งครับเนี่ย แต่ว่าคลิปได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้ปลามันเร็วครับปลามันเปรียว เดี๋ยวยิงเล่นไปสักทีก่อนเห็นเป็นเงาเงา ก่อนกลับ <laughs> ก่อนกลับยิงเล่นไปก็สักทีหนึ่ง ครับเจ้าหน่อย เติมน้ำมันแล้วเนี่ยกำลังกลับ มาถึงปากกองแปดแล้วเนี่ย ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะนี่ครับผลงานของเราวันนี้ <laughs> ก็ได้เยอะอยู่นะครับพอได้กินไปสองสามมื้อ แต่ว่าเสียดายนะครับช็อตยิงได้มาไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าปลามันเปรียวนะครับกดกล้องไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามัวแต่รอช็อตยิงเนี่ยคงจะไม่ค่อยได้ตัวแน่นอนครับผม ก็ได้มีช็อตยิงมาฝากเพื่อนๆนิดหน่อย แล้วก็ได้ปลามากินครับผมได้ไปสักสองสามมื้อมั้งครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ